Moscow rain washes away dead deeds of people.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเกตอีกเช่นเคยนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย ร้าน ช.เฑียรไชย มอเตอร์ไซค์มือสองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลเกตจะมาแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลย Yamaha Q-BIX ตัวท็อป เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะมาด้วยชุดโคมไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ ไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเบรกหน้า เอ บี เอส ค่ะ ที่จะช่วยเรื่องลดแรงดันเบรกนะคะ อัตโนมัติเลย ป้องกันล้อล็อกค่ะ ลูกค้าก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยคันนี้ เรามาดูที่หน้าไมล์กันดีกว่านะคะ หน้าไมล์เป็นหน้าไมล์ดิจิตอลนะคะ สำหรับรุ่นตัวท็อปที่มีระบบ เอ บี เอส นะคะ ก็จะมี เอ บี เอส ขึ้นด้านนี้เลย โอเคค่ะ คันนี้นะคะจะมีระบบ Stop and Start System นะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เมื่อเราปิดอยู่นะคะ ไฟจะไม่โชว์ขึ้นนะคะ เมื่อเราเปิดนะคะ ไฟจะโชว์ขึ้น คันนี้นะคะ เวลาจอดหยุดนิ่งเครื่องยนต์จะหยุดทำงานค่ะ แต่เมื่อบิดเพียงนิดเดียวนะคะ เครื่องยนต์ก็จะทำงานได้ปกติเลยค่ะ คันนี้นะคะช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นกุญแจ smart key นั่นเอง หรือที่เราเรียกกันนะคะว่าตัวเตาแก๊สค่ะ คันนี้นะคะมีที่เก็บของนะคะ ก็สามารถเก็บโทรศัพท์ได้ เก็บของได้นะคะ แล้วก็ยังชาร์จแบตได้ด้วย ไฮเทคล้ำมากๆเลย สำหรับที่เติมน้ำมันนะคะ ก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเปิดเบาะนะคะ สำหรับที่เก็บใต้เบาะก็กว้างมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบ หรือว่ามองหานะคะ รถที่เก็บของได้เยอะ เก็บหมวกกันน็อกได้ คันนี้เก็บได้สองใบเลยเนี่ย แล้วก็เก็บของเพิ่มเติมได้อีกด้วย มีไฟส่องใต้เบาะด้วยนะคะ โอเคค่ะ คันนี้นะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ขับได้นะคะ ในราคา สี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับของแถมนะคะ เรามีหมวกกันน็อกให้เต็มใบ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยค่ะ เรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย โปรโมชั่นนะคะ เรามีโปรโมชั่นจัดส่งทั่วประเทศในราคาพิเศษเลยสำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ติดถนนสายเอเชียใกล้บิ๊กซีอยุธยาค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เซลเกตจะมาแนะนำรถคันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ